ตัวน้องน้องคิดว่าน้องจะตอบอย่างไรดี พี่บอกเลยนะว่ากรรมการเขาฟังมาเป็นแบบพัน ให้แนะนำตัวเองค่ะ แนะนำเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษอย่างสั้นๆ Hi สวัสดีค่ะ พี่กิกกี้เองค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องกลับมาคุยกันอีกแล้วเนาะสำหรับสายการบินสีม่วงนั่นเองนะคะหลายๆคนนะคะก็ส่งคลิปวิดีโอมาให้พี่ดูแล้วนะ หลายๆคนทำพี่แบบประทับใจมากเลย เพราะเขาเข้าใจคอนเซปต์การบินไทยที่พี่ได้อธิบายไปได้อย่างแบบ แบบเป๊ะอะชัดเจนมากนะคะ โดยรวมนะคะ พี่ดูวิดีโอของน้องๆประมาณ 50 กว่าคนแล้วนะตอนนี้พี่คิดว่านะคะหลายๆคนน่ะแบบ คือมีแววเลยอ่ะ พอเราดูอ่ะเราให้ความรู้สึกเหมือนกับเราดูแบบ Safety Demon หรือแบบโฆษณาของสายการบินสีม่วงอยู่เลยอ่ะ คือน้องเขาเข้าใจคอนเซปต์ขนาดนั้นเลย ดังนั้นนะพี่คิดว่าแบบ สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจคอนเซปต์แล้วพี่ได้ให้คอมเมนต์ไปแล้วเนาะก็ถ้าปรับได้ก็จะดีมากเลยนะ ลองไปปรับดูนะคะ พี่ว่ามันสำคัญมากเลยเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนะคะ ส่วนอื่นๆนะคะที่จะมาเพิ่มเติมในคลิปนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของคำถามในรอบสุดท้ายนะคะคำถามที่ตอนนั้นสมัยที่พี่โดนเนี่ยพี่รวบรวมคำถามมาจากเพื่อนๆหลายๆคนเหมือนกันเนาะแต่ ส่วนมากอะค่ะ ก็จะเป็นคำถามที่มันค่อนข้างทั่วไป ดังนั้นเราจะเริ่มจากหมวดคำถามที่ค่อนข้างทั่วไปที่น้องๆยังไงก็ต้องเตรียมอยู่แล้วเนาะ เอาหมวดนั้นก่อน ส่วนอีกหมวดหนึ่งก็คือจะเป็นคำถามที่มีความเฉพาะและเป็น ความแบบสายสีม่วงอะนะ ซึ่งเดี๋ยวพี่ก็จะอธิบายตรงนั้นอีกทีหนึ่งละกันเนาะ และเรามาเข้าสู่หมวดคำถามทั่วไปนะคะ ที่จะเจอในรอบสุดท้ายของสายการบินสีม่วงนะคะ เรามาลองกันดูดีกว่านะคะว่ามันมีคำถามอะไรบ้างเนาะที่หนูต้องเก่งแล้วแบบมันต้องออกแน่ๆเลยอะ อันแรกเลยนะคะ ตึง คำถามนี้ค่ะ ให้แนะนำตัวเองค่ะ แนะนำเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษอย่างสั้นๆ ทีนี้ลองคิดดูซิว่าถ้าเราจะแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆเนี่ย กับภาษาไทยสั้นๆน่ะ จะประมาณสักกี่วินาทีดี สำหรับตัวพี่นะ พี่กิกกี้ว่าไม่เกิน 45 วินาทีก็เยอะแล้วนะคะ สำหรับทั้งสองภาษานะคะ ดังนั้นสิ่งที่หนูจะต้องเตรียมก็คือ 1 ชื่อ เรารู้อยู่แล้วชื่อเล่นจะเรียกว่าอะไร อันนี้ก็เป็นเหมือนอีกเสน่ห์อย่างหนึ่งเนาะ ที่แบบให้เขาจำชื่อเล่นเราได้ อีกอันนึงนะคะก็คือ อันนี้ค่ะ เกี่ยวกับการมีความสามารถพิเศษอะไรนะคะ ถ้าใส่ไปได้ก็จะดีมากเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าน้องมีความสามารถพิเศษในการพูดภาษาจีนได้ ภาษาญี่ปุ่นได้ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมันได้ อันนี้จะเป็นสี่ภาษาหลักที่เขาจะสนใจมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องใส่ไปใน การแนะนำตัวพี่ว่าเป็นอะไรที่เขาก็จะได้รู้ด้วยว่าอันเนี้ยเหมือนเป็นคะแนนเพิ่มของน้องเลยว่า น้องอ่ะมีความสามารถในการพูดภาษาที่ 3 ได้เนาะ และคำถามต่อมานะคะคำถามที่ 2 นะคะ ที่ต้องโดนถามแน่ๆเลยนะ ก็คือทำไมถึงอยากเป็นแอร์ทำไมถึงอยากเป็นลูกเรือ สำหรับตัวน้อง น้องคิดว่าน้องจะตอบอย่างไรดี พี่บอกเลยนะว่ากรรมการเขาฟังมาเป็นแบบพันๆคนแล้วอยากเป็นแอร์พอได้ท่องเที่ยวรอบโลกชอบพบปะผู้คน แบบ คำถามมันบอกอยู่แล้วอะว่าแบบเขาอะอยากเห็นเราที่เป็นตัวเราที่เป็นแบบ attitude ของเราเป็นแบบทัศนคติของเราที่แสดงออกมาจริงๆ ดังนั้นพี่คิดว่าคำถามนี้ควรตอบอย่างมีความเป็น ถ้าตอบแบบ Miss Universe ก็คือมีความเป็น real you นะคะ มีความที่จับต้องได้ ยกตัวอย่างเช่น ทำไมถึงอยากเป็นลูกเรือ เนื่องจาก ได้พบเจอกับประสบการณ์ที่ตัวเองประทับใจ และทำให้ตัวเองอยากจะ ได้ทำอาชีพนั้น แล้วก็ได้take care ผู้โดยสารแบบนั้น อย่างที่ตัวเองเคยได้รับความประทับใจนั้นจากพี่แอร์สักคน ยกตัวอย่างอันนี้หนึ่งอันเนาะที่สามารถใช้ได้เนาะ แต่ทุกคนก็จะเริ่มใช้เกลอแล้วนะคะ ดังนั้นน่ะมันก็จะมีอีกแนวหนึ่งก็คือเป็นความฝัน แต่ทีเนี้ยความฝันนะหนูต้องบอกเฉพาะเจาะจงเลยว่าความฝันน่ะมันเป็นความฝันอะไรอ่ะที่มัน unique กว่าคนอื่นอ่ะ ไม่ใช่ว่าหนูเห็นว่ามันเป็นความฝันแล้วหนูก็อยากทำอยากเป็น โดยที่หนูไม่ได้เคยมีประสบการณ์ตรงนั้นแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าหนูทำได้หรือไม่ได้ถูกไหมคะ ดังนั้นนะพี่คิดว่าถ้าหนูจะตอบทำไมอยากเป็นลูกเรืออีกอันนึงที่ค่อนข้างที่จะ work นะคะสำหรับการเป็นคำตอบก็คือ ตึงตึงตึงค่ะ นี่เลยนะคะ ก็คือการที่น้องเอาประสบการณ์ของน้องนะคะ อาจจะมาจากในเรซูเม่ก็ได้นะคะ เช่นน้องเคยไป work and travel น้องเคยไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน น้องเคยไปทำงาน internship ต่างประเทศ หรือว่าในประเทศที่เป็นบริษัทดังๆ หรืออาจจะเป็น ทำงานที่บ้านก็ได้อะไรก็ได้เป็น part time job ก็ได้ ใส่เข้าไปแต่สร้างคุณค่าให้มัน การสร้างคุณค่าให้งานของน้องมันคืออะไร อ่ะ มาเดี๋ยวพี่กิกกี้จะแนะนำต่อนะคะ ลงไปใน bullet ย่อยๆนะคะ ตึง bullet แรกนะคะก็คือ การสร้างคุณค่าให้กับงานจะต้องเป็นงานที่มีความเกี่ยวโยงกับงานของการเป็นลูกเรือค่ะ งานเป็นลูกเรือเนี่ยแน่ๆนอนๆเลยต้องมี Service Mind ใช่ไหมคะ แต่มากกว่านั้นคืออะไร คือหนูจะต้องสามารถพูดภาษาที่ 3 มี self awareness มี safety awareness ด้วยนะคะ และถ้าเป็นอะไรที่เกี่ยวโยงกับเรื่อง security หรือ safety เนี่ยเขาจะมีความสนใจเป็นพิเศษ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าน้องคนนึงเคยไป work and travel ที่อเมริกาแล้วเป็น lifeguard ที่สระว่ายน้ำเงี้ย แน่นอนว่าน้องคนนั้นจะมีประสบการณ์ในการทำ first aid มีประสบการณ์ในการ ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่อยู่ในแรงกดดัน แล้วต้องทำจัดการบริหารเวลาให้ได้เพื่อช่วยชีวิตของ ผู้ที่มาเล่นน้ำใช่ไหมคะ ดังนั้นอ่ะเขาจะมีทักษะตรงนี้ ซึ่งหลาย ๆ คนจะไม่มี ถ้าเกิดไม่ได้ลองทำเป็น lifeguard ถูกไหม หรือคนที่เป็นนางพยาบาลมาก่อนแล้วอยากจะเปลี่ยนสาย อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจและสามารถใส่ไปได้แล้วนำมาโยง เกี่ยวกับเรื่องของที่หนูจะพูดในการแนะนำตัว ยังไม่พอนะคะ ยังสามารถเอาไปโยงให้มันตอบเกี่ยวกับคำถามที่บอกว่าทำไมถึงอยากเป็นแอร์ เห็นไหมว่าเราสามารถนำสิ่งที่เรามีอ่ะมาดึงเอามาให้มันเห็นคุณค่า แล้วเรามาปรับใช้ในการตอบคำถามเราสามารถตอบได้ทุกแบบเลยนะคะ แต่ขออย่างเดียวนะคะ ให้เป็นความจริงและเป็นตัวน้องจริง ๆ อันนั้นพี่คิดว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนาะ คะเราจะขายในความที่เรามีประสบการณ์อะไร สิ่งที่เราได้เรียนรู้มาจากงาน อันนี้คือข่าวสารของการบินไทยค่ะ น้องๆเคยได้ยินข่าวสารอะไรบ้างเกี่ยวกับการบินไทย ก็คือให้น้องนะคะหยิบการ์ดขึ้นมา1ใบค่ะ การ์ดใบนั้นนะคะ อาจจะเขียนเรื่องอะไรก็ได้